สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอเมริกาเลยนะคะ เพราะมัวแต่ไปติดตามสถานการณ์ในพม่าที่รุนแรงขึ้นทุกวันนะคะ วันนี้เนี่ยก็ขออัปเดตชีวิตในต่างแดนด้วยนะ ทุกคนจะได้เห็นถึงความแตกต่าง
Oh, that's the they
Is it ice skating?
ของคนที่อาศัยอยู่บนโลกใบ
yes.
That's interesting.
เดียวกันนะคะ
Uh-huh.
มุมหนึ่งของโลกเนี่ย ประชาชนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่อีกมุมหนึ่งของโลกเนี่ย ประชาชนยังต้องต่อสู้กันเองในประเทศ เพื่อขอพื้นที่เล็กๆที่ได้อยู่อาศัยเท่านั้นเองนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นการบันทึกการเดินทางจากรัฐวอชิงตันฝั่งตะวันตก ไปรัฐเพนซิลเวเนีย รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย รัฐนิวยอร์ก รัฐนิวเจอร์ซีย์ ระหว่างวัน ที่ยี่สิบห้า
These are Connecticut Blue Points,
ถึงสามสิบพฤศจิกายน
Mm-hmm.
ปีพศ
so they're really, really
สองห้าหกหก นะคะ ครั้งนี้เนี่ยดิฉันก็เดินทางติดตามคุณสามีเหมือนเดิมนะ
right?
คะ
Yeah, they're waiting to get in.
คุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาจะไปทำงาน ส่วนดิฉันเนี่ยก็จะตามไปเปิดโลกทัศน์นะคะ ไปสัมผัสโลก ไปรับรู้โลกนะคะ ไปดูชีวิตของมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ในแต่ละพื้นที่นะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ป้ายแรกของพวกเราคือเมืองพิตสเบิร์กนะคะ
Wow.
รัฐเพนซิลเวเนีย
Yeah.
มาถึงวันแรกเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศของวันคริสต์มาสนะคะ
Whoa.
ประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็จะยืนรอแถวเข้าไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันยาวมากนะคะ
<laughs> Was a lot of young people.
Yeah.
We are not that young anymore.
Big line of all the people waiting.
<laughs> It's cool.
ฝรั่งเนี่ยเขาก็มีตลาดนัดด้วยนะ มีของกินของใช้ให้เลือกซื้อมากมาย นะ
Welcome to the market square. Ah. Ooh. What do they sell? They sell the same <laughs>
เห็น ของที่ขายในร้านนี้เนี่ยเหมือนที่เมืองไทยขายให้นักท่องเที่ยวกันไหมคะ
Uh-huh.
เออ ดูๆไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ แล้วฝรั่งเนี่ยก็จะยืน
Sorry.
Hey, look,
เข้าแถวกัน รอซื้อขนม
look in the window.
พวกขนมปังนะคะ
It's just all the bread.
Cake.
เป็นของทานเล่นของที่นี่นะ
Smell good. Especially if it's homemade, it's gonna be delicious.
Mm-hmm.
ระหว่างที่เดินกลับโรงแรมเนี่ย พอเห็นป้ายของเครื่องดื่มกระทิงแดงนะคะ ก็รีบชี้ให้คุณโรเบิร์ตดูเลยค่ะ ว่านี่เป็นสินค้าจากเมืองไทยนะคะ เมืองนี้เนี่ยก็จะติดกับรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ขับรถประมาณ สอง ชั่วโมงก็ถึงนะคะ
What people think about when they think about the Rust Belt.
พวก เราเนี่ยก็จะวางแผนเดินทางเนี่ยให้ถึงรัฐเวสต์เวอร์จิเนียก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดในเวลา สี่โมงเย็นนะ เพราะฤดูหนาวของอเมริกาเนี่ยกลางคืนจะยาวกว่ากลางวันนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นช้าแล้วก็ตก เร็วนะคะ
I want to get over there before it gets.
ส่วนอุณหภูมิในแต่ละเมืองเนี่ยต่ำกว่า เจ็ด องศาเซลเซียสหมดนะคะ ระหว่างทางนะคะ พวกเราก็ได้แวะชิมแซนด์วิชสไตล์อิตาเลียนนะคะ อาหารการกินของฝรั่งเนี่ยก็จะแตกต่างกับคนเอเชียมากนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยจินนี่ก็จะรู้สึกไม่ชินนะคะ ที่ต้องกินขนมปังแทนข้าวแทนก๋วยเตี๋ยวเป็นประจำนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มแล้วล่ะนะคะ เริ่มชิน <laughs> กระเพาะของ
This is a,
คนเราเนี่ยป
you know how we have barbecue in Texas, right?
รับเปลี่ยนได้ ตามสภาพแวดล้อมจริงๆนะคะ เชื่อเถอะนะ
And East, the Italians
เพียงแต่ว่าต้องให้เวลานะ
started that with something called pastrami.
พอ ไปถึงเมืองมอร์แกนทาวน์รัฐเวสต์เวอร์จิเนียนะคะ คุณโรเบิร์ตก็เข้าสู่โหมดทำงานนะคะ ส่วนจินนี่นะก็วางแผนเที่ยวชมเมืองนะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดนะคะ เวลาที่อยู่ในต่างแดนนะคะ ไม่ว่าเราจะไปเมืองไหนก็ตามเนี่ย ก็จะมีหอสมุดสาธารณะให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปอ่านหนังสือ ค้นหาความรู้นะคะ แล้วก็มี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีด้วยนะ เออ สำหรับเมืองนี้นะคะ จินนี่ก็มาเป็นครั้งที่สองนะคะ ทุกครั้งเนี่ยก็จะไปอุดหนุนร้านอาหารไทยก่อนนะคะ
แวะถ่ายรูปค่ะ
เมืองนี้มีร้านอาหารไทยอยู่สองร้านนะคะ
ดูสิข้างล่าง หนึ่งคืนนะคะสโนว์เต็มไปหมดเลย
ร้านช้างไทยเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่พักนะคะ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อตะไคร้ไทยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมนะคะ ครั้งนี้ก็เนื่องจากหิมะตกนะคะ ก็เลยได้แต่อยู่แต่ในโรงแรมอย่างเดียวนะคะ มีแต่วันแรกนะที่มาถึงแล้วเนี่ยอากาศดีนะคะ ก็ไปชิมอาหารไทยที่ร้านช้างไทยนะคะ อาหารไทยในแต่ละรัฐของอเมริกาเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปด้วยอีกนะ อย่างบางร้านนะคะ รายการอาหารที่เราอ่านแล้วนะก็ยังรู้สึกงงๆนะ อย่างเมนูนี้นะคะ ทุกคนลองทายดูว่าคือเมนูอะไรนะคะ Crazy Spicy Noodle นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคือ คือหมายถึงเมนูไหนเนาะ ส่วนอาหารในโรงแรมที่นี่ก็จะเหมือนกันนะคะ ซ้ำๆนะคะ มีแค่ไม่กี่อย่างนะ ไม่ได้มีแบบหลากหลายให้เลือกเหมือนในโรงแรมของเอเชียนะ
หนึ่งรอบ
พอเสร็จธุระในเมือง มอร์แกนทาวน์นะคะ พวกเราก็ออกเดินทางไปรัฐนิวยอร์กและรัฐนิวเจอร์ซีย์นะ ครั้งนี้นะก็แวะมาที่ รัฐนิวเจอร์ซีย์กับนิวยอร์กเนี่ยเพื่อร่วมประชุมกับครอบครัวและหุ้นส่วน ของพี่คนหนึ่งที่คุณโรเบิร์ตนับถือเหมือนอย่างพี่ชายเลยนะคะ พี่ชายคนนี้เนี่ยพื้นเพเขาเป็นชาวอิตาลีนะ เขาได้ทำงานค้นคว้าแบตเตอรี่ทดแทนมานานหลายปีนะคะ ตอนนี้คือยังเหลืองานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะสามารถเอาไอเดียของเขาเนี่ย มาเข้าสู่ตลาดขายให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วไปนะ แต่ ก็อย่างว่านะคะ คนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นไปตลอดนะคะ เขาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจกระทันหันนะคะ ตอนนี้ก็คือครอบครัวก็ต้องมานั่งเก็บงานนะคะ และหุ้นส่วนเนี่ย ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะลงทุนต่ออีกหรือเปล่านะคะ ชีวิตคนเรานะคะ สั้นจริงๆนะคะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุขบนโลกใบนี้เถอะนะคะ สำหรับจินนี่นะคะ ก็ได้ติดตามคุณโรเบิร์ตเนี่ยไปมาแล้ว สามสิบ กว่ารัฐในอเมริกาในช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ การที่เราได้เข้าไปสัมผัสชีวิตของคนในพื้นที่เนี่ย ก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ ว่าความแตกต่างเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ มนุษย์เราเนี่ยจะมีรูปแบบการใช้ชีวิตและวัฒนธรรมที่ต่างกันนะคะ อ่ะ สุดท้ายก็ ลงท้ายด้วย ร้านอาหารสเปนนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ไปชิมอาหารสเปนนะคะ รูปแบบการเสิร์ฟอาหารของเขาเนี่ยก็สร้างความประทับใจให้กับจินนี่มากนะคะ
อ๋ออันนี้คือร้านอาหารสเปนนะคะ ยังไม่ได้สั่งอาหารเลยนะคะ
เพราะ
เขาเสิร์ฟ
เมนูเนี่ย ยังไม่ได้มาเลยนะคะ
ขนมปัง
ยังไม่ได้สั่งอาหารเลยนะคะ
นะคะแล้วก็
แต่มีพวกขนมปังอาหารทานเล่นเนี่ย
มะกอกนะคะผักอ๋อโอเค thank you
มาให้ก่อนนะคะเพราะนี่คือฟรีหมดนะ
เพิ่งจะได้เมนู
คะ
Is it, are these more like
แล้วหลัง จากนั้นนะคะ
uh,
พวกเราก็ได้สั่งผักนะคะ แล้วก็ปลานะคะ
ร้านนี้ก็เสิร์ฟมะนาวแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ปลาหมึกอะไรมาชิมดู
Good.
We got sardines,
นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรสชาติของ
codfish,
สเปนนะคะ
and piquillo peppers.
โอเค
แล้วก็ทีเด็ดก็คือ
ปลานะคะ
ยำ
อันนี้คือแอนโชวีของฝรั่งนะคะ
แอนโชวีนะคะจะเป็นปลาสีขาวเล็กๆนะคะ
ก็คือยำปลาร้าไทย
ส่วนใหญ่ฝรั่งก็จะเอาปลาแอนโชวีเนี่ยไปทำเหมือนปลาร้าบ้านเรานะคะ มันจะออกรสชาติแบบกลิ่นฉุนนะคะ แต่สำหรับจานนี้ก็คือเขาใช้ปลาแบบสดๆมา ยำนะคะ
This is a lot of chocolate.
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ยังให้โช
This is a uh, churro.
โรนะคะ เหมือนปลาท่องโกนะคะมาจิ้มกินกับช็อกโกแลตอีก
แหมร้านอาหารสเปนนี่แบบให้ของกินแบบเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ฟรีนะคะ
ตบท้ายนะอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะคะ
เป็น ชาโร
โอเคจ้า ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ